อุ้ย ตกใจหมด
ก็เห็นจิ๊บเล่นแต่โทรศัพท์อ่ะก็เลยอดแกล้งไม่ไหว
เดี๋ยวเถอะหัวใจวายตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
โอ้ยแกล้งเล่นเฉยๆไม่แกล้งแล้ว
เหรอโอ้แล้วเรียกไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อก็ว่าจะชวนไปถ่ายรูปเล่นข้างนอกไปไหม
โอ้แล้วถ่ายที่ไหนไปยังไงไปกับใครร้อนไหม
จิ๊บหยุดจะให้บิวตอบคำถามไหนก่อนเนี่ย ไปถ่ายรูป
แล้วจะไปยังไง
ไปดิเดี๋ยวมาก่อน
ไปดิไป เฮ้ยเดี๋ยวบิวแป๊บนึง
หยุดทำไมจิ๊บ
ขอทำบุญก่อน
ทำบุญทำทานกับคนแก่หน่อยจ้า ขอบคุณจ้า
เฮ้ยตรงนี้สวยจังเลยอ่ะถ่ายรูปกัน
มา
เฮ้ยทำไมจิ๊บหน้าตลกจังอ่ะ
เห็นไหมบิวบอกแล้วว่าบิวต้องแย่งซีนจิ๊บเต็มๆแน่
อุ้ยไม่เอาถ่ายใหม่ดีกว่า ถ่ายใหม่เลย เฮ้ย
มีอะไรเหรอจิ๊บ
ไม่มีอะไรหรอกไปถ่ายตรงนี้ดีกว่าไป
เฮ้ยจิ๊บหยุดก่อน
อะไรบิวอยู่ทำไมอ่ะ
บิวว่าตรงนี้สวยอะถ่ายตรงนี้ก่อน
เคงั้นถ่ายตรงนี้ก่อนก็ได้ มา
เฮ้ยแต่บิวขออยู่ด้านนี้นะ
ได้ ไหนขอดูหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยเลยจิ๊บไม่สวยเหรอ
จิ๊บว่าเรารีบไปจากตรงนี้กันเถอะ
เอ้า มีอะไรจิ๊บจะรีบไปไหนเนี่ย
ก็รูปที่เราถ่ายมาติดวิญญาณด้วย เนี่ย
ไหนตรงไหน
เนี่ยตรงด้านหลังนี่ไง
เฮ้ยจริงด้วย
นี่บิวซื้อกล้องมือสองมาเหรอ
จะบ้าเหรอจิ๊บบิวซื้อมือหนึ่งมา
โอ้ยเรารีบกลับบ้านกันเถอะ จิ๊บว่านะ วิญญาณมันต้องตามใครสักคนมาแน่เลย บิวไปทำอะไรไม่ดีมาปะเนี่ย
บิวไม่ทำอะไรเลย
ถ้าบิวทำอะไรมาก็บอกมานะจะได้ช่วย
คือว่าจริงๆแล้ว
ทำไมอะ
คือว่า วันนั้นบิวขับรถชนต้นกล้วยอ่ะแล้วมันหัก
นั่นไง จิ๊บว่าละ
บิวไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะบิวพยายามต่อต้นกล้วยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
นี่เราโดนผีตานีตามเหรอเนี่ย
ทำยังไงดีอะจิ๊บ
แต่ว่า จิ๊บว่าไม่ใช่ผีตานีหรอก เพราะว่าผีตานีอ่ะมันต้องใส่ชุดเขียว
แน่ใจเหรอจิ๊บ เอ๊ะ หรือว่าผีจะตามจิ๊บมา
เฮ้ย หรือว่าเป็นเรื่องที่จิ๊บฆ่าคนอ่ะ
เฮ้ยโหดร้ายมากเลยอะจิ๊บ
เฮ้ย ฟังจิ๊บก่อน ถ้าจิ๊บไม่ฆ่ามันอ่ะ จิ๊บก็ไม่ผ่านด่านอ่ะดิ
เอาเกมเหรอเนี่ย
เอ้า ก็เกมมาดิ แต่จิ๊บว่ามันไม่น่าจะบาปนะ
แล้วเราจะทำไงกันต่อดีอะ
งั้นเอาแบบนี้ เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าผีมันตามใคร
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่ามันตามใคร
ก็รูปที่เราถ่ายมา มันติดผีทั้งคู่ใช่ไหม เราก็ลองแยกกันถ่ายรูปดู
อ๋อถ้ารูปใครถ่ายติดวิญญาณก็แปลว่ามันตามคนนั้นใช่ไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยวบิวเริ่มถ่ายก่อนนะ
เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
เดี๋ยวงั้นตาจิ๊บบ้าง เนี่ย ของจิ๊บก็ไม่มีอ่ะ งั้นเรามาถ่ายรูปคู่ใหม่กันดีกว่ามา เฮ้ย มีจริงด้วย เฮ้ย ผีมันตามเรามาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเรารีบเข้าบ้านเถอะ ทำไงดีอะจิ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนะ เพื่อความชัวร์ เราออกกันไปดูอีกรอบดีกว่า
ขนาดนี้แล้วยังจะไปดูอีกเหรอเข้าบ้านเถอะ
ก็ขนาดนี้ไง เลยต้องรู้ให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนู ฉันเอง
ช่วยด้วยผีหลอก
ฉันไม่ใช่ผี
เอ้า
ไม่ใช่ผีนี่
แล้วยายเป็นใครคะ
ฉันเก็บกระเป๋าตังค์ได้ ฉันก็เลยมาตามหาเจ้าของเนี่ยล่ะ ขอบคุณจ้า
กระเป๋าตังค์คุ้นๆของจิ๊บปะเนี่ย
นี่มันกระเป๋าตังค์หนู ไปอยู่ที่ยายได้ไงคะเนี่ย
ฉันเก็บกระเป๋าตังค์นี้ได้อะ แล้วเห็นลายมันเหมือนของผู้ชาย ฉันไม่แน่ใจว่าของหนูหรือเปล่า ฉันก็เลยเดินตามมาจ้ะ
อ๋อ แล้วจิ๊บใช้กระเป๋าตังค์อะไรเนี่ย เหมือนผู้ชายเลย
คือมันเล็กแล้วก็พกง่ายดีอะบิว
หืม พกง่ายจนทำหล่นเลยเนี่ยนะ
อืม ยังไงต้องขอบคุณยายมากๆเลยนะคะ ถ้ายายไม่เก็บมาคืนน่ะ หนูแย่แน่ๆเลย
ยายรู้ไหมคะว่าพวกหนูถ่ายรูปติดยายมาหลายรูปเลย หนูนึกว่าเป็นวิญญาณตามพวกหนูแล้วเนี่ย
งั้นยายไปก่อนนะ
ค่ะยาย ขอบคุณนะคะ